มันตอบว่าคอควายนะทารกน้ำหนักน้อย เพราะว่ามันเป็นผลของเอ่อผลผลต่อเลือดจางต่อการตั้งครรภ์ก็จะมีผลดังนี้ก็คือทารกคลอดก่อนกำหนด preterm แล้วก็น้ำหนักแรกเกิดน้อย แล้วก็อันตรายเพิ่มขึ้นแล้วก็มีภาวะเลือดจาง
พิการ
ก็พิการหรือว่าตายในครรภ์
เห็นไหมพิการก็เป็นไปได้ใช่
มันเป็นไปได้หมดเลยแหละแต่ว่า
เพราะว่าขาดขาดออกซิเจนนั้นมันเหมือนกับอีแค่ยี่สิบสี่วิไง
ประเด็นมันอยู่ที่ยี่สิบสี่วีคหรือเปล่า สารอาหาร
หลักๆก็มีสี่ สี่ สี่อย่างนี้ที่จะทำให้เกิดกับทารก
ไม่มันมันมัน ยี่สิบสี่วีคหรือเปล่าข้อเนี้ย
ขาดออกซิเจนนั้นแม่ไม่อาจจะขาดที่จะอันนั้นนะ
ลูกก็ขาด
ไม่ คนแรกที่เกิดก่อนลูกไงใช่ไหม
อ๋อแม่มีแม่มีผลทำให้ตกเลือดหลังคลอดด้วยใช่ไหมแล้วก็
แม่ช็อกแล้วซีดแล้ว
ใครเคยเจอเคสที่ขีดต่ำบ้าง
ตกเลือด
แอล อาร์ ใครเคยเข้า L ใครเคยอันนั้น
จริงเหรอ
หอดอนใครเคยได้แม่ขีดต่ำบ้าง
ใช่
สามเอ็ดแล้วดูแลยังไงบ้างคะ
เขาให้เลือด
อ๋อให้เลือด แล้วเขาเฝ้าระวังแม่กับน้องยังไงบ้าง
สามพันสองสามพันสามพันสามอ่ะโอ้สามพันสามไงยังกันไหนไม่คือตั้งแต่
เขาคิดแบบนี้นะ จี เอ ยี่สิบสี่ week มันอยู่ในช่วงฝากครรภ์นั้น ซึ่งการฝากครรภ์ เอ เอ็น ซี ส่วนมากนั้นมันอยู่ในคำแนะนำไง ซึ่งถ้าขีดต่ำมันเลือดนั้นมันเป็นตัวส่งออกซิเจนกับสารอาหารให้ทั้งแม่ให้ทั้งลูกไง ดังนั้นเราก็ต้องเน้นไปทางด้านที่ตัวที่เพิ่มน้ำหนักให้ลูกนะ ก็ไปด้านด้านทารกน้ำหนักตัวน้อย
คือ
เข้าใจไหม
ทารกทารกขาดออกซิเจนน่าจะไม่เกี่ยวใช่ไหมเออ
ถ้า มันมันก็เกี่ยวแต่ถ้าอยู่ในยี่สิบสี่วิคือระดับ เอ เอ็น ซี มันน่าจะให้คำแนะนำที่ที่การดูแลตนเองของแม่ที่ไปเพิ่มน้ำหนักของทารกมากกว่า เพราะว่าถ้าทารกขาดออกซิเจนถ้าถ้าไปในทางทารกขาดออกซิเจน มันก็ต้อง admit แม่ค่ะมันน่าจะมีทรายที่จะต้อง
เสี่ยงไป
admit แม่เข้าโรงพยาบาลเพื่อที่จะให้แม่ได้รับออกซิเจน
ไม่ก็พาออกเลย
ก็ข้อนี้เคลียร์แล้วนะ ต่อไปก็ข้อยี่สิบหกต่อเนาะ ข้อยี่สิบหก โจทย์ถามว่าการพยาบาลเพื่อลดความเจ็บปวดในผู้ป่วยรายใดที่ไม่ถูกต้อง ข้อหนึ่งก็ควรรายงานแพทย์เพื่อพิจารณาให้ยาแก้ปวด ข้อสองก็ช่วยถูนวดบริเวณหลังหรือไม่ก็และก็บั้นเอวของผู้ป่วยในระยะ active ไม่ถูกต้องนะข้อนี้ ข้อหนึ่งแล้วก็ข้อสามก็ให้ความรู้เกี่ยวกับการคลอดแก่มารดา
ยังไม่ทันคิดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคิดแป๊บนึง
มารดาครรภ์แรกในช่วงที่ไม่เจ็บครรภ์แล้วก็ข้อสี่ก็กระตุ้นให้ผู้ป่วยใช้เทคนิคการหายใจในขณะที่มีการหดรัดตัวของมดลูก มีเพื่อนคนไหนตอบนอกเหนือจากข้อหนึ่งไหม
ข้อสอง
ข้อใดไม่ถูกต้องนะโจทย์นี้ถาม
active เขาไม่เขาไม่นั่นแล้วไหมอ่ะ เขาไม่นวดแล้วไหมอ่ะ
ข้อสองไหมอ่ะ
ข้อหนึ่งไหมล่ะซันมา
มามาจำได้
ซันมา
ข้อหนึ่งนะมีตอบข้อหนึ่งกับข้อสองนะตอนนี้ข้อ
อ๋อข้อหนึ่ง
ข้อหนึ่ง
ใดไม่ถูกต้อง
ข้อหนึ่ง
ข้อหนึ่งข้อหนึ่งข้อหนึ่ง
เพื่อให้ลดเจ็บอ๋อข้อหนึ่ง
ข้อหนึ่งนะ อันนี้ข้อหนึ่งข้อสอง
ข้อหนึ่ง
เพื่อให้ลดความเจ็บ
ฟัดเดลีฟัดเดลีข้อหนึ่งและข้อสอง
เดี๋ยวก่อนอ่านก่อนนี่
เออเดี๋ยวก่อนคิดก่อน
วันนั้นซันมาบอกอยู่ว่าเออไม่ให้ใช่ไหมยาแก้ปวดใช่ไหมซันมา
ไม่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 ปวด
เดาแล้วนอน
โจทย์ของมารดาทารก
ยังไม่พิจารณาให้ยาเพราะว่าให้มันก็ไม่ได้ผล
ข้อสอง เราเดาข้อสอง
ลดความเจ็บปวด
ร้อยกว่าข้อ
<laughs>
เสร็จนู้นทุ่มนึงไม่ได้กลับบ้านแน่เลย
<laughs> เดี๋ยวความสวยหมด
ข้อไหน
ข้อสาม
ข้อสามตอนนี้มีข้อหนึ่งกับข้อสาม
หมดแล้วแหละ
ข้อหนึ่งครับ
ข้อสอง
อย่าคิดเยอะเดี๋ยวคิดเยอะดู
ข้อสาม
เริ่มจะไปไกลแล้ว
เฉลยเฉลย
ข้อสาม
ข้อใดไม่ถูกต้อง
ข้อหนึ่ง
ให้ความรู้เกี่ยวกับการเข้าแก่มารดา
เฉลยนะเฉลยนะ
ข้อหนึ่งข้อหนึ่งนั่นแหละ
ข้อที่ไม่ถูกต้องก็เอ่อการรายงานแพทย์เพื่อพิจารณายา ข้อนี้ไม่ถูกต้องนะ
บ้าจริง
พยายามไม่ใช้ยา
เอาจริง <laughs> เราเราบอกแล้วว่าอย่าคิดเยอะ
เก็บข้อสอบ
นี่รัญญาบอกข้อหนึ่งนี้
Itu bahau.
เพราะว่าการให้ยาแก้ปวดนั้นมันมีผลข้างเคียงมาก
ทำให้เด็กหลับต้องให้ก่อน
นั่นแหละครับ
เยอะ
ใช่มัน
ต้องให้
แล้วทำไมตอน
จะมีกด
ต้องให้ก่อนคลอด
ที่เรียนทำไม
กดสุดหายใจ
ชั่วโมง
บอกว่าเอ่อบอกว่าลดปวดโดยใช้ยาไม่ใช้ยา
อันนั้นได้เพราะฤทธิ์มันออกฤทธิ์นานสามถึงหกชั่วโมง
พอรายงานก็รายงาน
เหมือนที่เราเรียนเรื่องยานมันจะมีผลกับ มันจะส่งอะไรอ่ะ ตัวยานมันจะส่งไปยัง
ออกฤทธิ์ตอนเด็กคลอดพอดี
มารดาสู่ลูกใช่ไหม มันก็จะมีผลกับการหายใจของน้องได้อย่างนี้
ครับ
ให้ก่อนกี่ชั่วโมงนะสาม
ข้อนี้ก็
สี่แม่
ให้ยา
เพราะว่ายามันออกฤทธิ์กี่ชั่วโมง
แต่ว่าจริงๆถ้าในระยะ latent ก็ให้
เออ
ให้ได้ถ้าเจ็บ
เพราะพอให้สี่ยามันออกฤทธิ์ตอนสี่พอดีแล้วเด็กคลอดตอนนั้นพอดี
แล้วส่วนใหญ่เขาไม่ใช่เจ็บตอน latent นี่
ก็นั่นเลยไม่ต้องให้แล้วนวดไป
นั่นแหละเขาแบบว่าไม่ต้องให้ไง
แล้วเคสชันไดเพทิดีนนี่
ต้องคำนวณแหละ
เคสเคสไอได้เพทิดีนเหรอ
อืม
ตอนไหนอะระยะไหนอะ
ตอนระยะ active
ใครให้อ่ะ
คือมาตอนเช้าคือเขาให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็กูก็ทำ
ไม่อยู่อาจจะเจ็บมากก็ได้
ใครให้อ่ะ
กูก็ไม่รู้เหมือนกันแค่ได้รู้ว่ากู
แล้วน้องเป็นไงบ้างอะ พ้นระยะออกฤทธิ์ของยาหรือยัง
หลับไหมเด็กหลับไหม
เด็กตอนแรกๆหลับเหมือนกัน แล้วก็ต้องเคาะนานอยู่
ข้อต่อไปข้อต่อไปค่ะผ่าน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 
ข้อต่อไปนะ ข้อต่อไป ข้อยี่สิบเจ็ด
ไปอ่านมา
ไปอ่านข้อไปอ่านข้อ
คำถามว่า หญิงตั้งครรภ์ ยี่สิบสี่ วีค แล้วก็กระตุ้นพัฒนาการของทารกในครรภ์ข้อใดไม่เหมาะสม
ข้อ ยากเอาพอได้ ฉัน
หนึ่งก็เอ่อ ฟังเพลงไทยเดิมเบาๆ สองก็ลูบหน้าท้องแล้วก็เล่านิทานก่อนนอน
ข้อสี่
สี่ C ก็คือ
นั่งเก้าอี้โยกไปมา
D ก็คือเปิดไฟฉายเล่นกับลูกค่ะ
จำไม่ได้แล้ว
ข้อใดไม่เหมาะสมนะกับ ยี่สิบสี่ week ทวนคำถามนะข้อใดไม่เหมาะสม ยี่สิบสี่ week เฉลยนะ เพราะว่าช่วง สิบแปดถึงยี่สิบสี่ week เนี่ย
เฉลยแล้ว เฉลยอีกทีหนึ่ง
ก็ ข้อ ยี่สิบแปด นะ อาการแล้วก็ผล เอ่อ แล้วก็ผลการตรวจในข้อใดที่แสดงว่าเป็นภาวะ เอ่อ lighthening และ lightening แล้วก็ข้อหนึ่งมันตอบว่า เอ่อ การแสดงอาการก็คือถ่ายปัสสาวะบ่อย แล้วก็ใช้วิธีการตรวจได้สามท่า ก็พบว่ามีการโยกของ blood เอ่อ blood ballottement ไปมาได้ แล้วก็ข้อ B ก็คือความสูงของยอดมดลูกเนี่ยอยู่ระดับสามส่วนสี่เหนือระดับสะดือสะดือ
อย่าเพิ่งตอบ
ตอบไม่ได้อ่ะ
ความสูงของยอด
ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาไม้มาตี
สามส่วนสี่เหนือระดับสะดือ แล้วก็ใช้วิธีการตรวจครรภ์ในท่าที่สี่ก็พบว่าปลายนิ้วมือเนี่ยชนกัน แล้วก็ข้อ C ตอบตอบว่าความสูงของยอดมดลูกนั้นอยู่ระดับสามส่วนสี่เหนือระดับสะดือ โดยใช้วิธีการตรวจท่าที่สี่ก็พบก็พบว่าปลายนิ้วมือเนี่ยชนกันไม่ได้ไม่ชนกัน แล้วก็ข้อสุดท้ายตอบว่าถ่ายปัสสาวะบ่อยฟังเสียงอัตราการเต้นหัวใจของทารกอยู่ตำแหน่งต่ำกว่าครั้งก่อน
ก็ข้อ A
ข้อ C
ข้อมีข้อ C กับ A นะตอนนี้
ข้อ C
ข้อ อันนี้ก็เดี๋ยวมาเฉลยนะคะ เพื่อนรู้ยังอะว่าภาวะเอ่อ lightening
ท้อง
lightening
รถ lightening แปลว่าท้องรถใช่ไหม
ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันนะ
บอกแล้ว A บอกแล้ว
A เพราะว่า
ทำไมอ่ะ
lightening เนี่ยเกิดจากที่ส่วนนำของทารกเนี่ยเข้าสู่อุ้งเชิงกรานท้องแรกเนี่ยมักจะเกิดช่วงเอ่อสามหก week แล้วก็ท้องหลังนั้นจะเกิดตอนช่วงคลอดใกล้คลอดนั้นแล้วก็อาการเมื่อส่วนเมื่อส่วนนำลงสู่อุ้งเชิงกรานก็คือมีปัสสาวะบ่อย แล้วก็มีเอ่อปัสสาวะบ่อยเพื่อนรู้ได้ไหมว่า
ตอบข้อ
สามหก week แก
เออนั่นแหละ จริงๆแล้วจะมันต้องท้องรถ
ไม่เด็กเด็กมันลงเลย
อาการของมันจะมีปัสสาวะ
แสดงว่าหัวเด็กลงแล้วมันไปมาได้
อาการของมัน
lightening มันจะลง
การโยก ballot ไม่กันนั้นถ้าสมมติว่าโยก ballotment มันก็ยังไม่ engage
ไม่ different different ของไออะไรนะ definition ของ lightening ไง
ใช่ อันเนี้ย reference ของมันก็คือมันจะมีอาการหลักๆอยู่สามอาการก็คืออาการปัสสาวะบ่อยที่บอกเมื่อกี้ข้อหนึ่งข้อ
ใช่มันยังไม่ engage ไง
A ก็คือปัสสาวะบ่อยใช่ไหมแล้วก็อาการที่สองก็
แน่เลย
อาการหลักๆมีสามอาการนะอาการปัสสาวะบ่อยแล้วก็อาการตรวจท่าที่สี่เอามือสอบกันไม่ได้แล้วก็อาการที่สามก็คือเอ่อตรวจครรภ์ท่าที่สามเนี่ยโยกไม่ได้หลักๆก็มีสามอาการนี้นะ
แล้วเมื่อกี้โยกได้ที่โจทย์เมื่อกี้เราไปโจทย์นั่น
นางเฉลยข้อไหนวะข้อดี
ข้อดีข้อสี่ที่จริงเอาแล้วเอาแล้ว
อ่า
หลายสำนักนะคะ
หนังสือ
หนังสืออะไรเอ่ย
ไปถามอาจารย์มานะคะ
Comprehensive มันนี่อยู่เอง
คอมพลียากมันเล่นลูกเล่นมันเยอะ
เดี๋ยวไปเช็คให้อีกครั้งหนึ่งนะ
เดี๋ยวไปเช็คข้อยี่สิบแปดเดี๋ยวค่อยไปเช็คอีกที
ไม่งั้นจะไม่ยาก
มาดูข้อยี่สิบเก้าต่อนะเดี๋ยวข้อยี่สิบแปดเดี๋ยวไปถามอาจารย์ก่อน
สองข้อสุดท้าย
อีกสองข้อเสร็จค่ะ
สองข้อเสร็จค่ะเชิญเลย
ข้อยี่สิบเก้านะคะหญิงตั้งครรภ์แปดวีคนะนัดมาพบเงินนัดมาฟังผลผลเลือดแล้วก็พบว่า
เอ๊ะ เดี๋ยวค่อยดูในวิดีโอก็แล้วกันนะ
เอ็ม ซี วี เท่ากับที่จริง เจ็ดจุดเจ็ด เนี่ยทำไม เจ็ดจุดเจ็ด อ่ะ
ว่าอายอายบ่นอะไรอยู่เมื่อกี้ค่อยดูในวิดีโอก็แล้วกันว่าอายบ่นอะไรอยู่ไม่รู้
จุดเก้าแปดเจ็ดจุดเจ็ดถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
แล้วก็เอ่อ ดี ซี ไอ พี positive แล้วก็ โอ เอฟ positive แล้วก็พยาบาลควรให้คำแนะนำอย่างไรเพื่อรู้ไหมว่าสามสามตัวนี้หลักๆคือตรวจ
ไม่รู้
ตรวจอะไร
ตัวไหนคะแล้วล่ะ ดี ซี ไอ พี หรอ
ตรวจทาลัสเนาะ
แนะนำให้พาสามี
ก็กอไก่ก็เสี่ยงต่อการเป็นโรคทาลัสซีเมียก็แนะนำให้สามีมาตรวจ
ข้อ A ข้อ A A
เอ้ย
งั้นอ่าน
เดี๋ยวอ่านให้หมดอ่านให้หมดเดี๋ยวติด
เพื่อนอ่าน เพื่อน เพื่อนอ่านโจทย์แล้วนะอ่านจบแล้วแล้วก็ตอบอันนี้ข้อข้อ A ถูกแล้วแหละเอ่อคำตอบมันก็คือข้อ A ก็คือแม่เป็นพาหะทาลัสซีเมียก็เลยจะทำให้ผล positive ใช่ไหมก็แนะนำให้สามีมาตรวจเพื่อดูว่าลูกที่ออกมาเนี่ยมีโอกาสเป็นเพื่อเราต้องมาพอร์ตกราฟให้ดูว่าความเป็นไปได้ว่าลูกคนนี้จะมีจะเป็นทาลัสกี่เปอร์เซ็นต์หรือว่าเป็นพาหะกี่เปอร์เซ็นต์นะแล้วก็เราหาผลแลบเกี่ยวกับเกี่ยวกับการตรวจของทาลัสซีเมีย มันจะมีอยู่ ใช่แลบที่เกี่ยวข้องของตรวจทาลัสซีเมียก็มี เอ็ม ซี วี แล้วก็มี
โอเอฟ
เอ็ม ซี วี แล้วก็เอ่อ เอช ดี ดับเบิลยู แล้วก็
เอช ดี ดับเบิลยู
เอช บี ดับเบิลยู
แล้วก็ฮีโมโกลบินฮีโมโกลบิน
เอช บี จี
เอช บี ดับเบิลยู เอช บี จี ใช่ไหม
R เอช ดี ดับเบิลยู ฮีโมโกลบินดิส
อันนี้ของของปีหามา
ทริบูเลชัน
สองจุดสี่
อันนี้มันเป็นผลแลบที่อย่างละเอียดของการตรวจของทาลัสซีเมีย มันจะมีหลักๆที่ตรวจก็ตรวจ ซี บี ซี แล้วก็ตรวจพวก screening ที่ โอ เอฟ โอ เอฟ ดี ซี ไอ พี หรือไม่ก็ตรวจ เอช บี typing หรือไม่ก็ตรวจ Alpha Globulin Gene ก็มีแค่นี้ถ้าอยากรู้อีกก็ไป
ข้อสุดท้าย
ข้อสุดท้ายก็
เย้
ถามว่า ถามว่ามารดาหลังคลอดสี่วันสี่วันควรรายงานแพทย์อาการใดมากที่สุดนะ ข้อกอไก่ก็ไม่ถ่ายอุจจาระ ข้อขอไข่ก็เต้านมคัดตึง น้ำคาวปลาแล้วก็แผล
อะไรอ่ะข้อสี่อะไรอ่ะแผลฝีเย็บ
แผลฝีเย็บบวมแดง
ข้อสี่
ข้อคอควายก็คือน้ำคาวปลาสีแดงสดมีเลือดซึม ข้ององูก็แผลฝีเย็บบวมแดง
คอควาย
สี่วันนะสี่วัน
สามถึงสี่วันไม่ได้
สี่วัน
คอควาย มันสี่วันแล้วไง ฝีเย็บมันมีโอกาสบวมแดง
น้ำคาวปลาสี่วันก็เปลี่ยนสีจางแล้วเนาะแต่นี่มันบอก
แผลฝีเย็บบวมแดงอ่ะ อ๋อคอควายคอควาย
ตอนนี้เพื่อนมีตอบคอควายกับงองูเนาะ
คอควาย
คำตอบก็คือคอควายนะ ก็คือเนื่องจากว่าสองถึงสามวันหลังคลอดเนี่ยลักษณะน้ำคาวปลาก็จะเปลี่ยนสีเหมือน
ล้างน้ำ
บอกแล้วว่ามันจะจางลงแล้ว แต่นี่มันยังบอกว่าแดงสด
ทำทำความสะอาดให้
บวมแดงมันเป็นปกติแต่ว่ามันถ้ามันบวมเล็กน้อยคือปกติแต่ว่าบวมมาก
ถ้าบวมแดงเจ็บเลยกดเจ็บอะไรมันก็ก็เป็นอาการผิดปกติเพราะว่าหรือว่ามันมีบวมแบบมีม่วงด้วยอาจจะ